สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวเบญจรัตน์ นามโก ตำแหน่งข้าราชการครู โรงเรียนพิจิตรปัญญานุกูล วันนี้จะมาสอนทักษะช่วยเหลือตนเองและสุขอนามัย เรื่องอาหารหลัก 5 หมู่ อาหารหลัก 5 หมู่นะคะ มีทั้งหมด 5 หมู่ด้วยกันได้แก่ หมู่ที่ 1 โปรตีน หมู่ที่ 2 คาร์โบไฮเดรต หมู่ที่ 3 เกลือแร่หรือแร่ธาตุต่างๆ หมู่ที่ 4 วิตามิน และหมู่ที่ 5 ไขมันนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้หมู่ที่ 1 นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เราก็จะมาดูกันเลยนะคะ หมู่ที่ 1 โปรตีนนะคะ โปรตีนให้พลังงานมากมายแก่ร่างกายนะคะ ประกอบไปด้วยไข่นะคะ ปลา เนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ มีทั้งเนื้อไก่และเนื้อหมูนะคะ แล้วก็มีนมนะคะ ถ้านักเรียนทานอาหารทั้งหมดนี้ เป็นทั้งหมดนี้ก็จะมีโปรตีนในร่างกายนะคะ หมู่ที่ 2 นะคะ เป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะ จะประกอบไปด้วยข้าว ข้าวโพด น้ำตาล มันเทศ เผือก และขนมปังต่างๆนะคะ ส่วนหมู่ที่ 3 นะคะ เกลือแร่และแร่ธาตุนะคะ เกลือแร่และแร่ธาตุให้พลังงานในพวกผักนะคะ ได้แก่นะคะกะหล่ำปี ผักสีเขียวและสีเหลืองและสีส้มนะคะ พริกหยวกเป็นสีเหลืองนะคะ มะเขือเทศสีแดง บรอกโคลี กีวี แครอทนะคะ ส่วนหมู่ที่ 4 นะคะ หมู่ที่ 4 ให้วิตามินนะคะ วิตามินจะมากับพวกผลไม้ต่างๆนะคะ เช่น แตงโม กล้วย สับปะรด และส้มนะคะ ส่วนหมู่สุดท้ายนะคะ หมู่ที่ 5 คือไขมันนะคะ ไขมันจะอยู่ในพวกน้ำมันต่างๆนะคะ น้ำมันปาล์ม น้ำมันจากอะโวคาโดนะคะ ซึ่งเป็นไขมันที่ดีนะคะ ในมะพร้าวในกะทินะคะ ไขมันจากเนยนะคะ ไขมันจากสัตว์นะคะ และไขมันจากเมล็ดทานตะวันนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับอาหารหลัก 5 หมู่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าทานอาหารครบ 5 หมู่ นักเรียนจะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และขับถ่ายเป็นเวลานะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนควรจะทานอาหารให้ครบ 5 หมู่นะคะทำให้ร่างกายแข็งแรง นอนหลับสบายขับถ่ายได้ดีสำหรับวันนี้นะคะครูเบนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ